สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกคนเข้าสู่ Daily
บ Daily IT
IT ค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับซีฉัตรปวีค่ะ
แซงกี่นาทีครับ
และ
โซมาส้มแอดส้มซีค่ะ
แอดส้มซิตี้เย้ คุณแซงแว่นนะแว่นสีนะ
กลับมาอีกครั้งกับ Google Glass IT ครับอ๋อ
อะไรของคุณ
ไม่ใช่เหรอ
happy มากเลยนะ คุณแฮกแว่นฉัน
ใช่ชอบชอบม
ปลื้มครับปลื้ม
เหรอ
าก
ตอนนี้แบบว่าปลื้มมากครับ
ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้โกงกดอะไรเลย ได้ข่าวว่าถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองผู้ชายเขาไม่เซลฟี่กันนะคะ ขอโทษ
มันสนุกครับ มันสนุกมากเลยตอนนี้
มันเป็นยังไงบ้างมันเป็นยังไงบ้าง
มันให้อรรถรสประมาณเหมือนดูหนังสามมิติอะฮะ
ไม่หรอก จริงๆแบตหมดนานแล้ว จริงๆแบตหมดนานแล้วค่ะ
คือแค่แบบว่าโผล่ขึ้นมาให้เห็นได้นี่แบบดีใจอะ
เออ
ปรับแบบว่าให้จอแบบว่าเข้ากับตาเราได้ว่าเลย
คุณรู้ว่าเมืองนอกอ่ะเขาตบอันนี้กันใหญ่เลยนะใช่ไหมพี่ส้ม
ตบ
ใช่
เล่าให้ฟังนิดนึงตอน
เลยเหรอ
ตอนนี้เริ่มมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับการใส่
นี้
Google อาจจะไม่ปลอดภัยถ้าเดินในสาธารณชนเนาะ
เราพูดว่าเรา Google Glass มันอันละประมาณ1,500 เหรียญใช่ป่ะ คือมันก็แอบแพงอ่ะ
มันเหมือน1,500 บาทใช่ไหมครับ
อืม ไม่เหมือน
ถ้า1,500 บาทแบบนี้ซื้อเก็บไว้
ประมาณเกือบ 60,000เงี้ย 50,000 60,000
คือมันมี issue อื่นๆด้วยที่เกี่ยวกับแบบพวก tech ในซานฟรานที่ตอนนี้เข้ามาแล้วเหมือนกับว่าทำให้คนต้องย้ายออกอะไรเงี้ยเขาต้องการ ที่ที่จะอยู่อพาร์ตเมนต์ใน downtown ก็เลยมีเรื่องเกิดขึ้นเลยในแนวเนี้ยค่ะ
อืม ประมาณว่าก็แบบมีคนอยากได้เยอะ แล้วก็ไม่มีตังค์เยอะ แล้วก็แบบดึงไปเลยอย่างเงี้ยเหรอแบบ
ก็เลยต้องระวัง
นั่งทำงานอยู่ในร้านกาแฟแล้วก็
หรือว่าเดินเดินอยู่แล้วก็โดนไปอะไรอย่างเงี้ยใช
<laughs> โดนฉกไปเลยอ่ะน่ากลัว่มากอ่ะ
สัปดาห์หน้าคุณผู้ฟังจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนสีแล้วก็มีชื่อผมอยู่ตรงข้างๆด้วยนะครับ
น่าเกลียด นอกจากจะเป็นแฮกเกอร์แล้วเป็นตัวแฮกด้วย
เราจะแบบว่าพ่นสีสเปรย์แล้วก็
เวอร์ชัน 2
นิดนึงเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่
แย่มาก อ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวซีจะสอนวิธีให้คุณแซงได้ทราบไว้นะคะว่าวิธีการซื้อของบนโลกออนไลน์เนี่ยควรจะทำตัวยังไงนะคะเผื่อคุณแซงยังไม่เคยซื้ออะไร
มันคืออะไรครับการซื้อของบนโลกออนไลน์
ไอพี่ส้มเรามันจะมี tips ค่ะ เป็น tips ที่เกี่ยวกับไม่ใช่แค่ซื้อของเรียกว่าขายของถูกไหม
การป้องกันและลดการยกเลิกการซื้อสินค้าบนเว็บไซต์
อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งก็คือเวลาตอนนี้คุณจะขายอะไรก็แล้วแต่แต่ขายผ่านหน้าเว็บอะนอกจากคนทั่วประเทศไทยอะสมมติเป็นหน้าเว็บภาษาไทยก่อนนะเขาสั่งได้เมื่อไหร่ก็ได้ถูกป่ะคะ
ใช่ครับ
คนเราอาจจะมีความต้องการจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งที่เมืองของตัวเองไม่มี หรือเวลานั้นไม่มีร้านไหนเปิดแต่อยากได้วันพรุ่งนี้หรืออะไรเงี้ยบางที่เขาก็จะยอมส่งของได้แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่น่าปวดหัวมากก็คือว่าบางทีกดสั่งแล้วจะยกเลิก
อืม
เอาไม่เอาไงเนี่ยธุรกิจจะได้ซื้อจะได้ขายกันไหมมันมี
ซื้อไหมคะปกติซื้อของออนไลน์ไหมคะ
ซื้ออะไรบ้างเนี่ย
แอนตี้ไวรัสออนไลน์ครับ
โอ้โห
ซื้อ
หมั่นไส้วะ
ซื้อคาเปอร์สกี้นะครับ ซื้อคาเปอร์สกี้ของแท้ลิขสิทธิ์ครับ
จริงเหรอ
สปอนเซอร์ได้ครับ
โหลดมาว่างั้น
ไม่ใช่โหลดธรรมดาต้องซื้อของเสียตังค์ส
รอิกี่บาทกี่บาทกี่บาท
โถ ซื้อสมัย150 บาทนะครับ คือเป็นรุ่นเก่าอะครับตอนนี้ต้องรู้สึกเป็นรายปีใช่ไหมฮะผมซื้อตั้งแต่รุ่นที่แบบซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งเดียวอะครับ
ใครมีเพื่อนอยู่ Kaspersky รบกวน ซีอัดวิดีโอไว้แล้วนะคะหลังจากฟังจบผ่านวิทยุครอบครัวข่าว FM 106เนี่ยนะคะรบกวนแท็กไปให้เพื่อนที่อยู่ Kaspersky ด้วยว่าแฮกเกอร์มีความประสงค์จะใช้นะคะอ่ะเรามาเล่าต่อว่า6 tips ที่ถ้าคุณเปิดร้านขายของหรือขายของอยู่บนออนไลน์เนี่ยทำยังไงให้เขาไม่ cancel ของเรา
จริงๆ ถ้าไม่คิดค่าจัดส่งและส่งของตรงเวลานี่เป็นอะไรสำคัญมากนะ
หนึ่งเลยคือไม่คิดค่าจัดส่งส่งฟรี
แจ้งเตือนในทันเวลาผ่านทางอีเมล
แจ้งเตือนนี่คือข้อ2ใช่ไหมคะเหมือนเป็น notify ว่า
ใช่ใช่ ใช่
เฮ้ยสั่งแล้วนะ
เรื่องของเรื่องคือถ้าคือต้องทำระบบอย่างที่สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วคือ คุณต้องทำระบบให้แบบ
ยังไงยังไง
perfect อะเขียนมาให้แบบครอบคลุมใช่ครอบคลุมทุกๆ
มีการตอบรับมีการ answer
ไม่ไหวให้มานั่งเขียนโปรแกรมทีละตัวตอนนี้มันมี
อย่าง
template บริษัทไหนก็ไปยัดใส่ template เขาสิอย่างเช่นแบบว่า
ต้องรีบตอบภายใน1
อะไร
ชั่วโมง อะไร
True Online Shopping เงี้ยได้ไหมคืออันนี้เห็นเขาใช้กันบ่อย
ก็ได้นะครับ
ก็แบบ
มีสตาร์ทอัพหลายๆตัวนะคะที่มาช่วยดู
ใช่ไหมคะที่มันเป็นเหมือนแบบระบบ e-commerce เหมือน
มีเซลล์สุกี้มีอะไร
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาเรามีร้านเราก็แบบไม่ไหวร้านยังเล็กๆอยู่อ่ะ
เฮ้ยเราจะชวนมาพูดในรายการบ้าง
เออ ชวนมาสิเลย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 พี่ส้มอาทิตย์หน้านะ
เย่ อ่า
<laughs> ชวนมาแบบว่านั่งลองดูว่า
อ่าเพราะเขาจะดู
สตาร์ทอัพคนไทย
เอาดีเอาดีเขาจะมีรายการดูว่าเวลาซื้อสินค้าตอบเป็นเรื่องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ว่าต้องตอบยังไงต้องส่งอะไรกลับไปบ้างอะไรเงี้ยคือบางทีเวลาถ้าคนสั่งของแล้วอะระบบที่ดีพอแล้วบอกคนว่ารู้แล้วนะว่าสั่งเดี๋ยวจะส่งให้ภายในตึ๊ดๆวันอะไรเงี้ยคนมันรู้สึกว่าเอ้ยมี
auto
confirm มาแล้ว
เพราะเมืองไทยเป็นอะไรที่ชอบซื้อของบน Facebook และ Instagram กันนะ
ชอบมากคือบางคนแบบว่าผู้หญิงอะ
ใช่ไหม
เข้าใจนิสัยผู้หญิงป่ะผู้หญิงช็อปได้ตลอดเวลา
เสื้อผ้า
รับส่งรวูดเร็วทันใจภายใน1
ต่างห สร้อย
ปี
เฮ้ออะไรนะ1 ปีเหรอ
โอเค
เดินไปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้อย่างนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อแต่อย่างนี้ขอนิดนึงให้ความสำคัญกับลูกค้าที่ยังลังเล
อืมอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญบางทีคือ เอาไม่ต้องถึงออนไลน์ครับเอา physical
ซื้อดีไหม
มาสน
อะเวลาเราเดินเข้าไปร้านเงี้ยมอง
ไม่สนใจ
เขาก็คุยของเขาไปพนักงานก็คุยก็มอง
อะไรเงี้ย ไม่แต่ถ้าไปอยู่ในออนไลน์เราจะให้ความสำคัญเขายังไงก็
อะไรเงี้ย
อาจจะพูดไปฮัลโหลเขาเอ้ยเห็นเข้ามาดูของอะไรอาจจะ
ในเมื่อเขาไม่ได้โทรหาเราเนาะ
inquiry มาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอออาจจะเข้าไปฮัลโหลฮัลโหลบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
รีบส่ง quotation มาให้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
โอ
เคย้เห็นบางร้านนะครับออนไลน์คือแบบว่าดังมีลูกค้าเยอะแล้วเงี้ยไม่แคร์
เออ ทำไมอ่ะ
ลูกค้าทักสั่งของไม่ตอบด่าลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยจริงเหรอ
อันนี้เขาเล่นตัวนะ
ใช่มี
นั่นจะขายของจริงหรือเปล่าอ่ะ
คะ
ที่สำคัญคือมีนักสืบออนไลน์จากพันทิปครับ
นักสืบพันทิปอีกแล้วช่วงนี้นักสืบพันทิปดังมาก
นักสืบพันทิปไปหาไปควานหาเลยครับว่าสรุป ยี่ห้อที่เขาบอกเนี่ยไม่ใช่แบรนด์เนมไม่ใช่แบบเป็นยี่ห้ออะไรเลยแต่คือเป็นยี่ห้อแบบ
อ่าฮะ
จากจีน ก๊อปมาแล้วก็ตั้งชื่อยี่ห้อเองแต่คือตามในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีอุปกรณ์มีอะไรเลย
อ๋อเหรอ อืม
ประมาณนั้น
ก็คือไม่ได้คุณภาพ
ใช่แต่คือเอามาขายแบบซื้อมาประมาณ150ขายประมาณ3,900
คือหนึ่งในข้อดีที่คนขายของออนไลน์เพราะมันหนีภาษีไงจะพูดจริงนะอันนี้พูดตรง
อนาคตจะต้องมีเสียภาษีครับต่อให้คุณซื้อหรือขายออนไลน์ก็เสีย
ๆไม่ต้องอนาคตแล้วค่ะคือตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ได้พยายามจะเอาโลโก้ DIP อะ
อืม
นะคะไปแปะใส่หน้าเว็บที่มั่นใจได้เพราะว่าช่วงก่อนร้านมีเฟอร์บูเยอะ
อืม
แบบเฟอร์บี้จำได้ว่าเฟอร์บูกันเพราะว่าโดนโกงกันไปกี่ละโหกี่สิบล้าน เยอะมากอะซึ่งแบบเราคิดดูนะคะนั่นคือเคสเฟอร์บี้นะคะยังมีเคสยิบย่อยที่เราไม่รู้ทันอีกว่าเว็บไหนเนี่ยเว็บจริงเว็บลวงเว็บหลอก
เรื่องของเรื่อง
ป้าขายหมูหยองแล้วกัน
ถูกเกินไปมันก็ไว้ใจไม่ได้อะ
เรื่องของเรื่องคือคนที่โกงเป็นเยาวชนด้วย
อืมเด็กไงใช้คอมเก่งไงก็คิดว่าแบบอะไรแต่คุกนะคะคุกนะคะ
อืม สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ
อ่ะกลับมาประเด็นกลับมาประเด็นนะคะ
ทำอย่างนี้ 6 tips ไปละ 3
อันต่อไปคือทำให้เว็บไซต์ใช้งานได้ง่ายในมือถือ
อ๋ออันนี้สำคัญ
เพราะเดี๋ยวนี้คนใช้
HTML5
อืม
อ
mobile
อื่ม
า
ในการซื้อขาย
ค่ะจริงๆก็มีแอปที่เราลองโหลดมาเล่นของจีนที่เราชอบอะคืออาลีบาบา
อ
เราว่าเขาเก่งมากเลยนะเพราะว่าอาลีบาบาเนี่ย
ื ม เดี๋ยวนี้มี เมาส์ต่อ
เออชื่อแบบว่าอิสแขกใช่ป่ะแต่เป็นของคนจีน
<laughs> มีเมาส์ต่อด้วย
เออคนนี้ไม่ธรรมดา
ซึ่งสตาร์ทมาจากแบบว่าครูโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ
ทีมไม่ธรรมดาค่ะคนนี้
อ๋อเราอยากเจอหน้าฮีมากเดี๋ยวให้ฮีมาเมืองไทยเราต้องได้เจออะ
เฮ้ย อยากรู้แล้วอ่ะ
มีคนทำ documentary ด้วย
เริ่มอยากรู้ด้วย
อืม
อะไร
จริงไม่ใช่หมายถึงว่าฟังเราเริ่มรู้สึกอยากรู้จักอยากรู้
คือที่เมือง
เออ
เรื่อง
จีนน่ะเราจะเล่าให้ฟังมันมีตบด้วยหนึ่งที
เอาละ
ที่เมืองจีนค่ะมันมีวันคนโสด
อืมอืม
หืม
คือวันที่11เดือน11อ๋อ มันเป็นวันคนโสดของจีน
วันคนโสด
คืออาลีบาบาเนี่ยเป็นเว็บ e-commerce คือเว็บที่แบบเหมือนร้านขายของบนโลกออนไลน์ที่ใหญ่สุดๆของโลกเลยค่ะ ระดับโลกเลยนะคะ วันคือมันมีเว็บลูก B2 อาลีบาบาเป็น B2B คือสมมติเราแบบอยากสั่ง power bank ปั๊มชื่อเราอย่างเงี้ย
อ
ก็ไปหาแล้วอืยากสั่งเคสคือมันมีขายทุกอย่างอะไม้จิ้มฟันยันเรือรบอะ
ม
อืม
แต่ว่าต้องเป็น B2B คือไปสั่งชิ้นสองชิ้นบางทีไม่เอา แต่ก็มีขายนะบางที่ก็มีขาย แต่มันมีเว็บลูกที่เป็น B2C ด้วย ซึ่งแค่วันเดียวอ่ะก็แบบ แค่วันคนโสดของจีนเนี่ยคือเข้าใจไหมคนจีนมันเยอะอะ
ก็
ขายแค่คนจีนอย่างเดียวเนี่ยก็คือวันเดียวเนี่ยรู้สึกจะพันล้าน US ดอลลาร์
เฉพาะคนจีนนี่ เกือบครึ่งโลกแล้วมั้งครับเนี่ย โอ้โหพันล้าน US โอ้โห
ระดับโลกนะคะถ้าซีจำไม่ผิดเยอะกว่านั้นด้วยอะค่ะคือเท่าที่ฟัง
รวยเลยอะ
นักธุรกิจชาวจีนเนี่ยมาเล่าให้ซีฟัง ก็ตกใจพอสมควรแต่ว่าในเว็บมีอะไรในเว็บเขาเนี่ยนอกจาก category ต่างๆ คือมีสินค้าหลากหลายแล้ว
อืม
สั่งง่ายซื้อง่ายและยังมีอีกช่องทางหนึ่งคือแชทกับร้านค้าได้ด้วย
อืม เออนี่เลยเหมือนทิปต่อไปนะคะออกแบบขั้นตอนการสั่งซื้อให้ง่ายเข้าไว้
ค่ะ อืม ง่ายอย่างเงี้ย
เออมันต้องง่ายนะคะ
อืม
อืม
อย่าเยอะ
ใช่ดูแล้วแบบเฮ้ยรูปสวยรูปสวยรูปสวยเอ้ยถูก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 สั่งเลย
แบบของวันก่อนใช่ไหมครับที่ดึ๊บ จิดึบ
และนำเสนอข้อมูลสินค้าให้ครบถ้วน
อ่าอันนี้สำคัญมากบาง
เออ
สำคัญ
คนเขาขึ้นมาแค่รูป
ใช่
ไม่มีอะไรเลยกระเป๋า
ก็คือจะไม่ซื้อไง แล้วยิ่งโดยเฉพาะพวกเว็บ
150
e-commerce ที่มีหลายแบบของเหมือนกันแต่มีหลายร้านมากอ่ะ
อืม
บางร้านคือแบบแพงกว่านิดนึงนะ แต่ ข้อมูลครบ เรารู้สึกว่าเขาไม่มั่ว
มี dimension อะไรอย่างนี้
อืม
เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเขาไม่มั่วเขา
เนาะ
มัน
บอกว่าสายชาร์จนี้ iPhone 5 ใช้ได้ 5S ใช้ได้แต่
อ๋อ
ร้านนี้ไม่ได้ authorize จาก Apple บางร้านเขาเขียนเลยนะว่าเขา authorize ว่าแบบสายชาร์จถ้าคุณสั่งเข้ามาเนี่ยมันแบบอันนี้คือ Apple approve แต่มันจะแพงกว่า
อืมได้มาตรฐานจริง
ใช่ไม่บึมไม่บึม
ๆไม่บึ้มไม่บึ้ม
อะไรลักษณะนี้นะคะ นี่ก็เป็น 6 tips ใช่ไหมคะที่คน่ที่เริ่มเปิดร้านขายออนไลน์
ใช
ซึ่งน่าจะเยอะและน่าจะเป็นคุณผู้ฟังซีอยู่ด้วยเนี่ย ก็ลองเอาไปปรับใช้ดู เพราะว่าถ้าคุณมีช่องทางที่เพิ่ม แล้วช่องทางนั้นมีประสิทธิภาพซีเชื่อว่าไม่ใช่แค่ในตลาดประเทศไทยที่คุณจะทำได้ เพราะตอนนี้คุณก็ทำตลาดระดับ โลกได้เลยเนาะ ง่ายๆก็อะไรที่มันเป็นภาษาไทยคุณก็ใส่ Google Translate <laughs> แล้วแบบภาษาญี่ปุ่น
ตัดไป
ภาษาอะไรใส่ไปเถอะ
ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้หรือการทำงานการขายของต้องพึ่ง
ค่ะ
Google นะครับ
Google Business Group วันหลังก็เอาทิปพวกนี้มาเล่าให้ฟัง
<laughs>
ได้ค่ะจะมาเล่า
หน่อยนะเพราะ Google จะรู้ดีใช่ไหมเพราะ Google เองก็มีช่องทางเป็นร้านด้วยนี่
ให้ฟังเรื่อยๆมีค่ะแต่ยังไม่เข้ามาในเมืองไทยนะแต่ในอนาคตน่าจะ
มีเยอะไหม อ๋อ
มีช่องทางที่จะทำให้แบบว่าสามารถเอาตัวเนี้ยหนีออกจากซีได้ไหมครับตอนนี้
ต้องหลบการเตะขัดขาสิให้ดี
<laughs>
โอ้โห
ก่อน หมดเวลาแล้วกลัวโดนตบมากเลยแว่นตาเนี่ยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ